Miss Universe Thailand 2019ค่ะ แฮปปี้มาก ๆ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาหรือว่าเรียกว่ากลับมาดีกว่า กลับมามีส่วนร่วมใน MUT ณตอนนั้นคือผู้ใหญ่เขา ถือลิขสิทธิ์ ผู้ใหญ่ดังนั้นเขาก็มีอำนาจในการที่จะเลือกว่าใครจะมาร่วมงานกับเขาได้ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกเหนือจากเดินเส้นทางของเราต่อไป ในเส้นทางที่เราสามารถที่จะดำเนินได้ แต่พอมาตอนนี้เรามีโอกาสกลับมา เราก็พร้อมที่จะทุ่มเทเต็มที่เหมือนกัน เพราะว่าใจเราก็ยังมี passion แล้วก็ยังรักวงการนี้เสมอค่ะ อาจจะไม่เหมือนกับ Miss Grand Thailand หรือ Miss Grand International เพราะบอสเองก็บอกว่ามันจะมีการแบบแยกให้ชัดเจนนะคะว่า look กับ image หรือว่าบริบทของนางงามแต่ละเวทีจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นปีนี้ก็ต้องพร้อมแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันแต่เชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอน passion การเป็นนางงามเอาจริงๆ passion กับวงการนางงามฟ้าใสไม่เคยเปลี่ยนไป มันแค่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีโอกาสที่จะไปยืนจุดไหนมากกว่าแฮปปี้มาก ๆ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาหรือว่าเรียกว่ากลับมาดีกว่า กลับมามีส่วนร่วมใน MUT คือเอาจริง ๆ เราก็ตามนั้นอ่ะคือเราก็พอทราบอยู่แล้วเนาะว่า ณตอนนั้นคือผู้ใหญ่เขา ถือลิขสิทธิ์ ผู้ใหญ่ดังนั้นเขาก็มีอำนาจในการที่จะเลือกว่าใครจะมาร่วมงานกับเขาได้ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกเหนือจากเดินเส้นทางของเราต่อไป ในเส้นทางที่เราสามารถที่จะดำเนินได้ แต่พอมาตอนนี้เรามีโอกาสกลับมา เราก็พร้อมที่จะทุ่มเทเต็มที่เหมือนกัน เพราะว่าใจเราก็ยังมี passion แล้วก็ยังรักวงการนี้เสมอค่ะ Miss Universe Thailand 2019 ค่ะคือจะบอกว่า ทุกคนน่าจะสังเกตจากตอนที่บอสอะค่ะจัด Miss Grand Thailand แล้วก็ Miss Grand International ว่าทุกครั้งจะมีกิมมิคหรือมีอะไรที่มันแปลกใหม่ที่มัน unique ออกมาแล้วทำให้พวกเราอะแบบตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกัน เชื่อว่าปีนี้อะมีอีกแน่นอนแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกับ Miss Grand Thailand หรือ Miss Grand International เพราะบอสเองก็บอกว่ามันจะมีการแบบแยกให้ชัดเจนนะคะว่า look กับ image หรือว่าบริบทของนางงามแต่ละเวทีจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นปีนี้ก็ต้องพร้อมแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันแต่เชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอน passion การเป็นนางงามเอาจริงๆ passion กับวงการนางงามฟ้าใสไม่เคยเปลี่ยนไป มันแค่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีโอกาสที่จะไปยืนจุดไหนมากกว่า แล้วที่ผ่านมาคือต้องหลังจากที่ฟ้าใสได้เป็นนางงามเนาะฟ้าใสก็เปลี่ยนตัวมาเป็นคนที่โค้ชหรือว่ามี Academy Train นางงาม หลังจากนั้นก็มีเป็นถือลิขสิทธิ์ ND National Director ของเวทีอินเตอร์ต่างๆ ที่เราเลือกตัวแทนประเทศไทยไปประกวด แล้วก็เราก็ยังคงอยู่เบื้องหลังไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีเป็นผู้ช่วยกับพี่เอสณตอนนั้นเนาะที่ทำจังหวัด Miss Grand ปทุมธานี ทั้งปีฟ้าใสเริ่มตั้งแต่ปีโซฟีแล้วก็ปีใบเฟิร์นตอนนั้นก็ทำ2ปีอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราก็ได้มีโอกาสที่จะกลับมาในบริบทของ MUT แล้วก็อยากจะลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าจะประมาณไหนค่ะ เอาจริงๆอ่ะฟ้าใสไม่อยากแนะนำอะไรเยอะ เพราะว่าเชื่อว่าบอสอะในช่วงไลฟ์ก็จะแบบนิดๆหน่อยๆ ก็จะเกริ่นๆแล้วค่ะ ดังนั้น ปีนี้อยากจะให้น้องออกมาแบบใครที่อยากได้โอกาส ตอนนี้โอกาสมาแล้ว ขอให้น้องทำได้เต็มที่ ขอให้น้องทำทุกวันอย่างสุดความสามารถ แล้วก็อยากจะให้เชื่อในศักยภาพของน้อง คือจริงๆอ่ะบอสเขาก็ต้องการคนที่ real คนที่เป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นอยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูของบริบทนางงามอะค่ะ คือในอดีตกับปัจจุบันอะมันไม่เหมือนกันแล้ว ถ้าสมมุติน้องเตรียมตัวมาอย่างดี แล้วน้องยังมีความฝันที่จะสู้ต่อไป โอกาสมาถึงคุณแล้ว คุณพร้อมที่จะสู้หรือยังขึ้นอยู่กับตัวน้องแล้วค่ะ